สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับช่อง YouTube ถา Internews นะครับติดตามเรื่องราวข่าวสารที่น่าสนใจน่าติดตามกันวันที่ 10 เมษายน 2566 ครับมีความเคลื่อนไหวคณะผู้แทนจากซาอุดีอาระเบียและโอมานเปิดเจรจากับบรรดาเจ้าหน้าที่ของกลุ่มกบฏฮูตีในกรุงซานาเมืองหลวงของเยเมนเหตุการณ์ดังกล่าวนั้นเกิดขึ้นเมื่อวันที่ 9 เมษายน 2566 การเดินทางไปเยือนครั้งนี้บ่งชี้ถึงความคืบหน้าในการปรึกษาหารือที่มีโอมานเป็นคนกลางระหว่างซาอุดีอาระเบียและก็เยเมนซึ่งดำเนินการคู่ขนานกับความพยายามสร้างสันติภาพโดยสหประชาชาติทั้งนี้ความคิดริเริ่มสันติภาพมีแรงผลักดันมากยิ่งขึ้นเมื่อทางด้านในส่วนของซาอุดีอาระเบียและอิหร่านเห็นพ้องที่จะรื้อฟื้นความสัมพันธ์ในข้อตกลงที่มีจีนนั้นเป็นตัวกลาง โอมานซึ่งมีชายแดนร่วมกับเยเมนก็พยายามมานานหลายปีในการเป็นสะพานเชื่อมความเห็นต่างระหว่างคู่สงครามในเยเมนและก็ความขัดแย้งในวงกว้างระหว่างอิหร่านกับซาอุดีอาระเบียและสหรัฐอเมริกา ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่าเครื่องบินของบรรดาคณะผู้แทนทูตลงจอดในช่วงค่ำของวันที่ 8 เมษายน 2566 และก็ได้มีการพบปะกันกับทางด้านมาดีอันมาซัสประธานสภาการเมืองสูงสุดของฮูตีที่ทำเนียบประธานาธิบดีในกรุงซานา อันมาซัสเน้นย้ำจุดยืนของกลุ่มพวกเขาว่ากำลังเสาะหาสันติภาพที่น่าเชื่อถือและประชาชนชาวเยเมนมีแรงบันดาลใจต่อเสรีภาพและเอกราช พร้อมทั้งระบุว่าทั้งสองฝ่ายนั้นจะมีการเจรจายุติความเป็นศัตรูและยกเลิกปฏิบัติการปิดล้อมที่นำโดยซาอุดิอาระเบียต่อท่าเรือต่างๆของเยเมน ผู้สื่อข่าวรายงานข่าวนะครับว่าการเจรจาระหว่างซาอุดิอาระเบียกับกลุ่มกบฏฮูตีมุ่งเน้นไปที่การกลับมาเปิดท่าเรือต่างๆที่อยู่ภายใต้การควบคุมของกลุ่มกบฏฮูตีและสนามบินซานาอย่างเต็มรูปแบบมีการจ่ายเงินเดือนข้าราชการและก็ความพยายามบูรณะฟื้นฟูกรอบเวลาที่กองกำลังต่างชาติต้องถอนตัวออกนอกประเทศนะครับสงครามในเยเมนนั้นถูกมองว่าเป็นหนึ่งในสงครามตัวแทนหลายสมรภูมิระหว่างอิหร่านกับซาอุดิอาระเบียโดยกลุ่มกบฏฮูตีซึ่งเป็นพันธมิตรกับอิหร่านขับไล่รัฐบาลที่ซาอุดิอาระเบียหนุนหลังจากกรุงซานาในช่วงปลายปี 2014 และเข้าควบคุมทางเหนือของเยเมนโดยพฤตินัยตามคำกล่าวอ้างอย่างเป็นการลุกฮือต่อต้านระบบคอร์รัปชันและการรุกรานของต่างชาติการเข้าสู้รบกับพันธมิตรทหารที่นำโดยซาอุดิอาระเบียมาตั้งแต่ปี 2015 ในความขัดแย้งที่เข่นฆ่าชีวิตผู้คนหลายหมื่นคนและทำให้ประชากรของเยเมนกว่า 80% ต้องพึ่งพิงความช่วยเหลือด้านมนุษยธรรมจากต่างชาติเจ้าหน้าที่ของกบฏฮูตีรายหนึ่งเปิดเผยนะครับว่าซาอุดิอาระเบียได้ปล่อยตัวสมาชิกของกลุ่มที่ถูกคุมขัง 13 คนแลกกับการที่พวกเขาปล่อยตัวผู้ต้องขังชาวซาอุดิอาระเบียอีกรายหนึ่งก่อนหน้านี้ก่อนหน้าการแลกเปลี่ยนตัวเชลยศึกในจำนวนมากนี้คู่สงครามก็เห็นพ้องต้องกันในการเจรจาที่สวิตเซอร์แลนด์เมื่อเดือนมีนาคมที่ผ่านมาที่ร่วมด้วยสหประชาชาติและคณะกรรมการกาชาดระหว่างประเทศทางรัฐบาลเยเมนและกลุ่มกบฏฮูตีเห็นพ้องปล่อยตัวผู้ต้องคุมขัง 887 คนซึ่งเชลยศึกอีก 13 คนก็เป็นส่วนหนึ่งในข้อตกลงดังกล่าวความเคลื่อนไหวนี้เนี่ยครับอาจจะทำให้ เป็นสิ่งที่น่าสนใจอย่างยิ่งทำให้ตะวันออกกลางนั้นกลับมาสงบอีกครั้งหนึ่งหลังจากที่เคยเกิดสงครามภายในในหลายพื้นที่ในหลายประเทศครับ